Presentation เฉยๆอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้ไปถ่ายรูปแล้วก็นำมาลงอะไรอย่างงี้
เออการที่เราไปงานต่างประเทศนี่มันต้องมีความเตรียมตัวยังไงที่ไม่ใช่ที่เราคุ้นเคย
ว่าเป็นครั้งแรกของหนูเหมือนกันนะก็จริงๆพี่ก้องค่ะพี่ก้องเป็นคนพี่ก้องไฮซาลอนเนาะเป็นคนแบบว่าชวนเข้าไปอะไรอย่างงี้แล้วก็ดีใจหนูตั้งใจพาครอบครัวไปเที่ยวอย่างเดียวเลยใช่ความตั้งใจคือโอเคพาแม่ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวพาพี่สาวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าแล้วแบ่งแบ่งแล้วแบ่งตารางการทำงานไงว่าเราต้องทำงานด้วยเราก็ แบ่งพาครอบครัวเที่ยวด้วย
ก็ก็ส่วนมากก็จะทำงานอยู่ประมาณวันสองวันค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้กลับเลยก็ได้หรือเราจะอยู่ต่อเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลือกที่อยู่ต่อก็จะได้แบบเที่ยว
ไปมากี่วัน
อืม
หนูไปวันที่สิบเก้ากลับมาเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อเช้านี้
อืมแล้วก็มาทำงานเลย
ใช่
ไม่เจ็ตแลกเลยเหรอ
ไม่เลยก็จะมีหลับไปบ้างคือมาถึงประมาณหกโมงค่ะแล้วก็กลับบ้านไปนอนประมาณสามสี่ชั่วโมงใช่แล้วค่อยออกมาแต่งหน้า <chuckles>
อืม อ่าพี่สาวกับแม่หลงเสน่ห์เมืองนี้ยังไงบ้าง
ก็นี่ก็ยืนอยู่ก็ไปเที่ยวก็เขาก็ไปก็ happy ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเมืองที่สวยอะไรอย่างงี้อืม
มีตารางไหมหรือว่าแบบว่าฟรีเลย
เราพยายามจัดตารางแล้วแต่ว่าเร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 าไม่เป็นตามตาราง
ไม่เป็นตามตาราง
<chuckles> ด้วยสภาพอากาศด้วยค่ะแล้วก็ด้วยที่ร้านอาหารบางร้านเขาก็เต็มหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ จอยๆเดินเที่ยวกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆพอไปกันสามคนแล้วมันมีการเถียงกันไหมว่าฉันอยากไปพิพิธภัณฑ์ฉันอยากไปดูสิ่งประกรรมอันนี้ฉันอยากกินตรงนี้
ไม่ค่อยนะจริงๆแบบว่าแยกกันแยกกันเดินเลยเราอยากไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อก็คือปล่อยจอยแต่ละคน
ปล่อยจอยปล่อยจอยของหนูก็จะไปเดินพวกแบบดูงาน art เสียมากกว่าอะไรอย่างงี้เราไปเสพงาน art อย่างเดียวเลยค่ะหนูไป festival ของแบบ Afterlife อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปดูงาน art Im- Immersive Experience อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ได้แรงบันดาลใจอะไรมาไหม
โอ้ยได้เยอะมากๆเลยค่ะ คือมันบังเอิญมากๆเลย บังเอิญที่มันมี festival จัดในช่วงนั้นพอดีด้วย แล้วก็เป็น festival ที่หนูอยากไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปดู festival เพื่อมาเสพงาน art เผื่อเอามากลับมาทำกับงานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แรงบันดาลใจสำหรับซิงเกิลหน้าเลยไหมคะ
มีมีความมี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 แรงบันดาลใจค่ะ ใช่
ส่วนใหญ่เราเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเราเป็นผู้นำทริปหรือว่าใคร ผู้นำทริปในการแจก plan ทำ plan ต่างๆในเรื่องครอบครัว
เราเรา plan มาประมาณหนึ่งแต่ว่าพอเรา plan แต่เราก็ลืมดูว่าบางทีมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ตลาดที่เราอยากไปเดินดูก็ไม่ได้ไปเลย <laughs> เราก็เลยแบบปิดปิดก็เลยไม่ทำไปทำอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็ไปกินพวกร้าน fine dine อะไรอย่างงี้เสียมากกว่าเพราะว่าอยากไป ลองอะไรใหม่ๆไปไปเก็บประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อืม
หลังจากนี้จะมีไปอีกไหมคะหมายถึงว่าแบบงานต่าง
โอ๊ยยังไม่ทราบเลยค่ะต้องต้องรอจักรวาลส่งมาให้ <laughs> ใช่
เออ อันนี้พี่ถามเรื่องนะ
คะ
เรื่องเรื่องที่คนชื่นชอบอะที่เดียวเรื่องพี่ไบร์ทอะที่บอกว่าตอนที่พี่ไบร์ทคุยกับแฟนคลับแล้วเรายืนรอฟังเพื่อแบบว่าแฟนคลับก็เลยอวยบอกว่าเป็นคนที่แบบปล่อยให้แบบว่าพื้นที่ให้ตรงนั้นไปเราก็ยืนรอได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากหลายคนรู้สึกว่ายิ้มไปกับเรากับภาพนั้นน่ะ
อ๋อ ก็ จริง ๆ หนูให้เกียรติทุก ๆ คนอยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างเข้าใจในพื้นที่ของทุก
อืม
ๆ คนมาก ๆ อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ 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 ก็ให้พื้นที่เขาอย่างเต็มที่ ใช่ เพราะว่าก็ ก็ให้พื้นที่ เขา
เออเออ
ใช่ ไม่ได้อะไร
ซึ่งซึ่งเขาก็เขาก็ชมไบร์ทว่าไบร์ทก็ดีตรงที่ว่าแบบให้เวลากับแฟนคลับตรงนั้นแบบอย่างทั่วถึงเราเป็นไงบ้างเราดูไงเรายิ้มไปกับเขาไหม
อืม หนู หนูยินดีนะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าแบบตาม ตามตั้งแต่วันแรก ๆ มาจนถึงวันนี้ได้ แล้วก็ยังตามอยู่ ซัปพอร์ตอยู่ หนูรู้สึกว่ามันก็มีหลากหลายเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็หนูก็ยินดีกับทุก ๆ คน แล้วก็ยินดีกับเขาด้วย ยินดีกับแฟนคลับเขาด้วย แล้วก็อยากให้เขาก็ เอ่อ แบบ เขาเรียกว่าไง ไม่ใช่ อยากให้เขาแบบได้ใช้เวลากับ กับเอนจอยกับแฟนคลับเขา
enjoy อ่ะ เออ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วแฟนคลับก็น่ารักด้วยค่ะ ใช่
ซึ่งหลายคนก็เอาคลิปหลายๆคลิปที่เราไปกับเขาแล้วเขาเจอแฟนคลับเนเน่ก็ยังยืนห่างๆ เอามาเทียบเทียบกันว่าเออให้พื้นที่เต็มที่มาก
คลิปคลิปอะไรอะ
ยืนรู้สึก คลิปแบบว่าสมมติเวลาไปกับเขาเนี้ยแล้วพอแฟนคลับเข้ามาเราก็ยืนรอให้ไบร์ทไปคุยกับแฟนคลับเราก็ยืนรอ
อ๋อ อ๋อที่มิลานข้างล่าง
หลายๆที่อ่ะอืม
อ๋อค่ะ ใช่ ก็ ก็ ก็ให้พื้นที่ค่ะ ชิล ๆ จอย ๆ หนูไม่ได้อะไร
อ่ะแล้วเวลาเราเจอแฟนคลับแล้วเขาอ่ะ
ฮะ
เวลาเราเจอแฟนคลับเราแล้วเขา
แฟนคลับเราและเขา
ไม่
แฟนคลับเนเน่แล้ว
เออเราคุยกับแฟนคลับ
กับ
ก็อย่าง
เราเขาอยู่ตรงไหน
เนเน่แล้วพี่ไบร์ททำยังไงบ้างแบบให้ space เหมือนกันไหม
ส่วนมากแฟนคลับหนูไม่ค่อยตามไปถึงมิลาน <laughs> น้อยมาก ๆ เลย มี มีส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าบังเอิญมาเจอแล้วชอบ
สนามบิน
อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบตามไปเป็นกองทัพ อะไรอย่างงั้นค่ะ ใช่ ส่วนมากเขาก็จะตาม ๆ อยู่บ้าน อะไรอย่างงี้ ใช่
เออดีใจมากหลายคนยิ้มไปกับภาพที่มันเกิดขึ้น
หนูโอเคนะ หนูก็ดีใจ หนูรู้สึกว่าถ้าทุก ๆ คน happy เรา happy หนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแย่อะไร มันก็ happy กันหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วหลายคนถามว่ามันเลยจะเห็นภาพนิ่ง
อา มี
ภาพนิ่งเพราะเห็นจากคลิปวิดีโอเห็นภาพนิ่งในไอจีเราก่อนนี้
ไม่ ไม่ ไม่น่า เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเรา เมื่อก่อนมัน มัน มันมาอย่างงี้ ก็เลยอย่างงี้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ใช่
อ่าสุดท้ายแล้วนี่อยากขอบคุณคนที่เขาแบบว่ายินดีและยิ้มไปกับเราทุกครั้งที่มันเห็นภาพของคลิป
<chuckles> ก็ ก็ขอบคุณค่ะ ใช่ ก็ ก็ขอบคุณทุก ๆ คนที่ติดตามเนาะ แล้วก็ หนูก็ชิล ๆ ของหนูจอย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไร หนูปล่อยจอยทุกเรื่อง <chuckles>
เออเออเออ
ใช่ ก็เป็น ก็เป็นคู่รักปกติแหละค่ะ ธรรมดา ๆ อืม
อ่ะสุดท้ายแล้วเราจะมีซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะ
อ่ะยังไงบ้างไม่
อ๋อนี่มีเลิกกันยังไงคะเลข
ไม่ได้ ไม่ได้มูค่ะ
อ่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจยังไงบ้างเพราะว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราสัมภาษณ์ว่าโอ้ยยังไม่มีแรงบันดาลใจตอนอยู่บ้านก่อนตอนนี้มันมีแรงบันดาลใจในการ
<laughs> มีแรงบันดาลใจยังไง อืม ก็เป็นเพลงที่ทำกับพี่บิลลี่ค่ะ Tilly Birds
อ๋อ
ได้ไปให้เขาแกมา produce ให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาหนูอยากจะทำอะไรมันก็จะ pop up มาในหัวแบบอยู่
อ่ะอ่ะใช่
ๆ ก็อยากจะไปทำกับพี่ พี่ พี่บิลลี่
อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ อะไรมาดลใจก็ไม่รู้ ก็อยาก ก็เลยไปทำเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฤกษ์ดีพอดี
อืม
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ชอบเลข สิบเอ็ด ก็เลยเอาเลยปล่อยเลย ใช่ค่ะ
อืมเป็นแบบเป็นแบบไหนแนวเพลง
เป็นแบบไหนนะเพลง Dream Pop ค่ะ เป็น Dream Pop มันจะฝัน ๆ หน่อย หลุด ๆ หน่อย เพ้อ ๆ หน่อย
สไตล์เราอะนะ
ใช่ สไตล์เรา ใช่สไตล์เราค่ะ ก็ฝันฝันเพลงแนวฝันฝันเกี่ยวกับความรักแบบ soulmate อะค่ะ
อืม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 
อืม ความรักที่มันไม่มี no separation อะเราอยากจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างอย่างการทำเพลงนี้มันมาจากชีวิตจริงไหมหรือว่ากับสิ่งที่เราชอบแบบมองเพดานหรือ
จริงๆทุกๆเพลงมันก็มันมีความเป็นหนูอยู่แล้วเรื่องเรื่องการความคิดหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มาจากประสบการณ์ตัวเองที่เจอโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเออเราฟุ้งของเราเองว่าเราอยากจะมี dream มีความฝันแบบนั้นนะ
อืม
มีความฝันที่เราจะได้อยู่ในโลกที่มันไม่มีการแยกจากกันอะ
อืม
เอออืม
รอบนี้มูไหมคะ
มูเพลงนี้นะคะมูเน่
เลือกวันยังเลือกวันเลือกเวลาปล่อยยัง
เน่บอกเลยเน่ไม่เคยมูขอทำไมทุกคนเน่อะเห็นทุกคนไปแบบไปจ่าหน้าหัวเลยว่าเน่มูแล้วหนูแบบทำไมเขียนอย่างนี้เราไม่ได้มู
เธอพูดว่าวันนั้นที่เธอตอบในนี้ไง King Power ไอ้มหานคร
ใช่แล้วมันก็ดูกลายเป็นแบบเน่เน่สายมูไปเลย
แต่ซึ่งในนี้เขาเลือกเวลาวันที่เวลาเลขเหมือนเดิมนะลูก ก็ชอบเฉยเพราะตอนในงานมหานครหนูก็พูดมาเลยว่าหนูเลือกเวลานี้ค่ะมันมาเออ
มันดูมันดูมันดูมี มันดูมีกิมมิคทุกครั้งเวลาที่เนเน่ปล่อยผลงานคนก็เลยเข้า
เออ
ก็มันเลขสวยมันเลขสวยสิบเอ็ดสิบเอ็ดมันสวยไหมล่ะ
เอออันที่จริงมันมีไหมอ่ะย้อนกลับมาคำถามเดิมมีไทยรัฐอัดแล้ว
เออ ฮะ
เรื่องมู
ไม่ได้มูก็เห็นเลขสวยดีก็เลยปล่อยไปอะไรอย่างงี้
อันนี้อันนี้เป็นเนื้อเราเองไหมหมายถึงว่าเพลงเราแต่งเองเพราะเราเป็นคนชอบแต่งเพลง
ใช่ ใช่แต่งเองค่ะ
แล้วก็พี่บิลลี่คือเป็นโปรดิวเซอร์
เป็นโปรดิวเซอร์ให้ช่วยๆกัน
อ่ะอ่ะให้ฝากค่ะสิบเอ็ดสิบเอ็ดไม่ได้มู
ค่ะ <laughs> ค่ะก็ฝากค่ะสิบเอ็ดสิบเอ็ดค่ะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ชอบเหมือนกันใช่ก็เดี๋ยวกำลังจะถ่าย เอ็ม วี อืมก็ยังไม่รู้เลย เอ็ม วี จะถ่ายแนวอะไรเดี๋ยวแบบลม pop up มาในหัวแล้วเดี๋ยวก็ถ่าย
อ๋อคือถ้าถ่ายป๊อปปุ๊บพรุ่งนี้พร้อมเลย
ใช่ใช่ปกติอะแบบค่ายเพลงเขาวางแผนกันเป็นเดือนๆแบบสามสี่เดือนอะแล้วหนูแบบเออ
อ่ะ
pop up มาเลยมามาถ่ายเลยเอาเอาไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นปล่อยจอยทุกเรื่องค่ะชีวิตค่ะ
เออก็หนูก็สัมภาษณ์บอกว่าอ๋อเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนก่อนค่ะตอนนี้ยังคิดไม่ออกจะทำงาน
ใช่พี่สวัสดีค่ะ
ที่แฟนคลับถามว่าเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลแต่แป๊บนึงกลับไปนอนก่อนคิดไม่ออก
ใช่ใช่
ปล่อยจอยปล่อยจอย
ใช่ปล่อยจอย
เนเน่ขึ้นอีกท่านหนึ่งลูกขึ้นขึ้นอ่าโอเค
เนเน่จ๋าตรงนี้นะคะ
อันนี้นี่กล้องพี่ค่ะอ่าเนเน่กล้องพี่
ไม่ได้มูค่ะไม่ได้มูค่ะ
เนเน่เนเน่กล้องพี่ค่ะอ่ารูปนึงค่ะก็ในงานมหานครเธอก็พูดว่าเออเลขดีได้
เนเน่กล้องนี้นะคะเน่กล้องนี้นะคะเน่สายตาอีกทีนะคะเน่เน่ภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
ค่ะค่ะครับเจ็ดห้า
เน่กล้องนี้นะคะเน่มองค่ะ
จับอย่างนี้
ค่ะ
เนเน่จับนะครับทุกคนพูดเรื่องที่ จอดเลย โอเคนะคะ